ลำโพงกับ power มันทำไมถึงโอห์ม match กันครับ จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากครับ แล้วก็ต้องใส่ว่าทำไมรถเอกซาวถึงใช้ลำโพงสองโอห์มครับทำไมไม่ใช้เหมือนชาวบ้านเขาครับผมจะมาเผยเคล็ดลับ เพราะอะไรทำไมผมถึงใช้สองโอห์มครับ นี่ครับเรารู้จัก power ของเราก่อนครับผมครับ power ทุกรุ่นครับจะมีการบอกโอห์มทั้งหมดเห็นไหมครับ ตัวนี้ แปด โอห์มที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ วัตต์ สี่ โอห์ม สามพันสามร้อย วัตต์ สอง โอห์มที่ สี่พันสี่ร้อย วัตต์ นี่ครับคือจุดโอห์ม ทีนี้มันมีความสำคัญอะไรต่อดอกครับผมครับ ถ้าลำโพงเราต่อหนึ่งดอกเห็นไหมครับ ได้กำลังวัตต์แค่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ไม่หนูหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ วัตต์เองนะครับผมครับ ถ้าต่อลำโพงสองดอกได้แค่ สามพันสามร้อย วัตต์เท่านั้นลำโพงสองดอกครับผมครับ แต่ตอนนั้นที่ผมโมมาครับก็คือเราต้องการได้วัตต์ power คือเอาง่ายๆเค้นวัตต์ power ให้ได้สูงสุดที่สุดครับผมเอาง่ายๆครับเห็นไหมครับสองโอห์ม ที่ สี่พัน กว่าวัตต์ครับผมสำหรับตัวนี้ครับสองโอห์มที่วัตต์เดี๋ยว
ห้าพันพุ่นล่ะอันนี้
ดิ
โซมห้าพันกว่า
ดิอันนี้โอ้สองหกดิโอ้ตาลายแล้วกู อันนี้เห็นไหมครับอันนี้สองโอห์มครับที่ ห้าพันสองร้อย วัตต์ครับคิดดูว่าสองโอห์มมันจะแรงขนาดไหนครับผมครับโอห์ม power ก็จะประมาณนี้ทีนี้ลำโพงนะครับเราต่อไงครับผมครับลำโพงก็มีหลายแบบครับผมครับถ้าเราต่อ แปด โอห์มดอกเดียวครับผมครับทำไมมันดังเบาครับหลายคนสงสัยหนึ่ง power ปล่อยวัตต์มาน้อยครับผมครับสองลำโพงดอกเดียวก็ดังได้เท่านั้นครับ ต่อลำโพงสองดอกความดังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจริงครับหนึ่งเพิ่มขึ้นเพราะอะไรครับโอห์มลำโพงต่ำลงครับผมสอง ต่ำลงปุ๊บ power ก็ปล่อยวัตต์ได้เยอะมากขึ้นทำไมความดังเยอะมากขึ้นก็เหมือนกันครับผมครับถ้าอันนี้ต่อสี่ดอกล่ะสี่ดอกวัตต์ power ถ้าอันนี้ต่อสี่ดอกครับสองโอห์มวัตต์ power ก็ออกมาเต็มๆครับผมครับจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากครับผมครับก่อนที่เราจะซื้อ power ผมแนะนำเลยครับ ให้ดูให้ละเอียดว่ามันโหลดได้กี่โอห์มครับต่อยังไงเป็นยังไงครับเพราะโอห์มครับต้อง match กับ power ให้ได้ถ้าต่อต่อโอห์มไม่ match อาจจะมี power ตัด power ไม่หรือมีการเสียหายของระบบเสียงของท่านได้ครับผมครับแล้วทีนี้ทำไมมันเกี่ยวข้องอะไรกับรถแห่เอกซาวครับรถแห่เอกซาวครับใช้ลำโพงครับวอย เจ็ดจุดห้า นิ้วสองโอห์มครับทำไมถึงใช้สองโอห์มครับก็เหตุผลง่ายๆ ผมต้องการเค้นวัตต์ power ให้ได้มากที่สุดครับผมเหตุผลง่ายๆแค่นี้เองครับแล้วเอกซาวใช้ตัว ยี่สิบห้า เค ในการขับเบสข้างละดอกข้างละดอกข้างละดอกครับผมครับจากขนาดไหนคิดว่าครับแล้วก็ของเราครับวอย เจ็ดจุดห้า นิ้วครับผมครับได้วัตต์เต็มๆครับ ตัว สองจุดห้า เค ครับวัตต์เต็มของเราอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย วัตต์ที่สองโอห์มครับแปลว่า วัตต์เราไปลำโพงหนึ่งดอก เจ็ดพันห้าร้อย วัตต์เลยครับผมต่อดอกครับผมสี่ดอกก็ไปแล้วครับ สองหมื่น กว่าวัตต์เห็นไหมครับความดังมากับจุดนั้นเยอะมากมายพอสมควรครับแต่ถ้าผมทำลำโพงสี่โอห์มสองดอกล่ะขับได้ไหมขับได้ครับผมครับแต่ แต่มีแต่ด้วยนะครับผมครับลำโพงสองดอก ยังไงมันก็กินวัตต์กว่าลำโพงดอกเดียวครับนี่เหตุผลอยู่ตรงนี้คือ switching คือตัวแหล่งจ่ายครับยิ่งลำโพงหลายดอกเท่าไหร่ครับผม switching ยิ่งทำงานหนักมากขึ้น แต่ผมขับห้าดอก switching ทำงานขับลำโพงแค่สี่ดอก ถึงลำโพงเราจะโอห์มต่ำลงมาก็จริงครับ แต่ผมบอกเลยว่าการเขย่าดอกหนึ่งดอกนะครับนี่เขย่าดอกดอก ดีกว่าเขย่าดอกสองดอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับในการแต่งรถแห่เอกซาวของเราครับผมครับเรื่องโอห์มครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากและละเอียดอ่อนมากสำหรับ power หรือสำหรับลำโพงครับต้องพยายามดูให้ดีครับไม่ใช่ว่าจะต่อเพิ่มต่อเพิ่มเดียวไม่ได้ครับเราต้องดูสเปค power เราให้ดีครับนี่สองโอห์มสองสี่โอห์มครับ power มีหลายแบบบางตัวขับสี่โอห์มบางตัวขับสองโอห์มต้องพยายามดู power ให้ดีว่าเราอยู่กี่โอห์มครับผมที่การต่อลำโพงก็มีหลายแบบไม่ว่าเป็นการต่อขนานการต่ออนุกรมการต่อผสมครับมีหลายสูตรมีหลายเทคนิคครับผมครับแล้วผมจะเก็บเทคนิคพวกนั้นมาฝากไปเรื่อยครับเพื่อทำการต่อลำโพงที่บ้านครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องโอห์มครับก็ฝากไว้กับ Edit ความรู้หนึ่ง Edit ครับผมคุณครับผม